วันนี้พบกับผมพรานหนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาย้ายต่อตอนกลางวันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราย้ายไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าเราตัดไว้นานเกินนะครับ เราไม่มีเวลาไปเอานะครับ แม่เขาย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่รังนี้เพิ่งตัดเมื่อคืนนะครับ เลยตัดตอนเมื่อวานครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ พอดีรังเขาแตกนะครับ เรามาอุดตอนคืนแม่เขาออกนะครับ แต่วันนี้เรามาย้ายตอนกลางวันเลยนะครับ นี่นะครับรังเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาย้ายตอนกลางวันเลยนะครับ ลองดูอีกรังหนึ่งครับ ว่าจะสำเร็จไหมนะครับ ว่าเขาจะสร้างรังไหมครับ แล้วก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาย้ายตอนกลางวันดูนะครับ อีกรังหนึ่งนะครับ ตอนนี้พานหนึ่งได้เอาใส่กระสอบไปแล้วนะครับ รอแม่เขาเข้ากระสอบนะครับ รอแม่เขาเข้ากระสอบแล้วเราค่อยไปปิดปากรวบมาทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้แม่กำลังบินว่อนอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรังกันเลยนะครับ นู่นนะครับรังเขานะครับ เห็นกระสอบไหมครับ เดี๋ยวพานหนึ่งจะซูมเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ กระสอบอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ได้ทำการเอารังใส่ในกระสอบนะครับ ตอนนี้แม่ก็เริ่มเริ่มเข้ารังหมดแล้วนะครับ บินอยู่ข้างนอกก็ประมาณสิบยี่สิบตัวนะครับ เดี๋ยวจะทำการรวบแล้วนะครับ พอดีลืมเอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ ใช้มือถ่ายนะครับ อาจจะสั่นหน่อยนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเลี้ยงตรงเถียงนาพันหนึ่งครับ อยู่บนต้นข่อยนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณกิ่งนี้เลยนะครับ กิ่งนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดลงมานะครับ ให้พานเอ็มตัดนะครับ พอดีรังเขาแตกนะครับ แล้วมาอุดตอนกลางคืน แม่เขาบินออกมาหมดเลยนะครับ ก็เลยทิ้งไว้ว่าวันนี้ลองมาเอากลางวันดูนะครับ ดูว่าจะสำเร็จไหมนะครับ ตอนนี้ก็เอารังใส่กระสอบไว้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่เก็บนะครับ รอรวบปากอย่างเดียวนะครับ รวบปากกระสอบไปเลยนะครับ อาจจะเอาไปไม่ครบ เอาเอาไปไม่หมดนะครับ แม่เขาเพราะว่ามันมันมันยังบินว่อนอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็เอาไปให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ช่องพันหนึ่งด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไปทำการรวบกระสอบแล้วนะครับ เพราะว่าแม่เขาก็เข้าออกเข้าออกนะครับ มันจะเข้าหมดก็คงไม่หมดนะครับ เดี๋ยวจะทำการรวบเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำการมัดที่เถียงนาเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเถียงนาพรานหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปมัดกันเลยนะครับตอนนี้ทำคอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับรอลุ้นกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับรังเขาก็แตกแตกหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับรังเขาแตกเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับพับขากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงเขานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เขาดูนะครับว่าเขาจะสร้างรังไหมนะครับ ไปไหนหมดแล้วนะครับแม่ต่องานนะครับเมื่อกี้บินว่อนเลยนะครับตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับเริ่มมาเข้ารังแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับมารอลุ้นกันนะครับว่า รังนี้จะอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ